อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านผ้าบ้านพระบูชานำเหรียญยันตะกรุดเมมหาสะท้อนเนื้อชุบทองหลวงพ่ออนันต์ปี56วัดท่าซุงมาได้ชมกันนะครับจัดสร้างโดยหลวงพ่อพระครูปลัดอนันต์อดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงเป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันเสาร์5วันที่7ธันวาคม2556เวลา 18 นาฬิกาภายในอุโบสถวัดท่าซุงเป็นการจำลองรูปยันที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้จารไว้ในตะกรุดเมแผ่นใหญ่ได้นำมาสร้างเหรียญโดยย่อให้มีขนาด 1.6 คูณ 1.6 เซนตะกรุดเมมีอานุภาพในการสะท้อนกลับไม่ว่าใครทำดีทำชั่วกับผู้ใช้ตะกรุดผลดีผลชั่วนั้นจะย้อนคืนไปยังผู้ทำเป็นร้อยเท่าพันทวีตะกรุดเมน่ะซึ่งเป็นคำย่อมาจากเมสัมมุขาสัพพาหรติเตสัมมุขาคาถานี้ถ้าทำถึงที่สุดท่านว่าแม้แต่ลูกปืนที่ยิงมาก็จะย้อนกลับไปหาผู้ยิงเองข้อห้ามของการใช้ตะกรุดเมจะมีอยู่2ข้อข้อที่1เนี่ยห้ามนำตะกรุดเข้าห้องคนหรือสัตว์ที่กำลังจะคลอดเนื่องจากจะทำให้คนหรือสัตว์นั้นคลอดลูกไม่ได้จะโดนย้อนกลับหมดข้อที่2ก็คือห้ามทำแจกเด็กด้วยจะเป็นอันตรายกับเด็กเนื่องจากถ้าเด็กคนไหนคล้องถ้าเราไปดุด่าหรือตีเพราะเด็กคนนั้นดื้อแต่ผลจะสนองกลับกับผู้ตีถึงแม้คนตีจะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ตามพุทธคุณของตะกรุดเมน่ะเพื่อป้องกันคุณไสยกันยาพิษยาสั่งต่างๆคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆเดี๋ยวเรามาชมเหรียญกันเลยนะครับขนาดกว้าง 1.6 คูณ 1.6 เซนด้านหน้าก็จะเขียนว่ายันตะกรุดเม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ยันตะกรุดเม ด้านล่างจะเขียนว่าพระราชพรหมยานเป็นรูปยันขององค์พระเป็นยันท่านปู่พระอินทร์ยันปัญจพุทธา เป็นยันของท่านปู่พระอินทร์นะครับยันปัญจพุทธา รูปองค์พระจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ บนสุดจะเขียนว่ายันเท้ามหาชมพู ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ยันเท้ามหาชมพู ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อวัดท่าซุง ด้านข้าง เปิดให้บูชาอยู่ที่เหรียญละ300 บาท เป็นเหรียญยันตะกรุดเม เป็นมหาสะท้อนเนื้อชุบทองนะครับเหรียญละ300 บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ